สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ARK ออนไลน์ครับผม ก็สำหรับวันนี้เราจะพาทุกท่านไปตามหาไข่ Wyvern ครับผม ก็ห่างหายกันไปนานเลยครับผม ก็ด้วยภาระหน้าที่ครับ กว่าจะได้มาอัดทีเล่นทีก็ลำบากครับผม ครับผม วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านไปเก็บไข่ของ Wyvern ครับผม ทั้งสามธาตุไม่ว่าจะเป็นมังกรสายฟ้าหรือว่าพิษครับผม ถ้าเจอครบทั้งสามธาตุเลยก็น่าจะเป็นผลดีกันแล้วครับผม ส่วนวันนี้ที่ใช้ก็นี่แหละครับ เจ้ากริฟฟินของเรา ซึ่งความสามารถของเจ้ากริฟฟินเนี่ยก็คือการดิ่งพระสุธาครับผม ซึ่งเรามี trick ดีๆในการให้น้องๆมือใหม่หลายๆท่านหรือใครที่ยังไม่รู้จัก trick นี้หรือคนเก่าๆอาจจะรู้แล้วครับผม ก็ดูไว้เพื่อศึกษาหรือดูเพื่อเป็นข้อมูลต่างๆให้เพื่อนฝูงที่ยังไม่เคยเล่นครับผม ในการเก็บไข่ Wyvern หลายๆท่านอาจจะใช้พวกนกเร็วหรือเจ้าพาราโนดอนเนาะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นบางคนก็อาจจะใช้เจ้าที่ใช้กันบ่อยๆก็คือเจ้าอาเจนครับผม ซึ่งอาเจนก็เป็นนกที่ดีตัวหนึ่งแต่บินค่อนข้างช้าผม ก็น้ำหนักที่แบกได้เยอะก็จริงแต่ว่าการโดน Wyvern โดยเฉพาะ Wyvern สายฟ้าเนี่ยช็อตเอาเนี่ยรับรองว่าเจ็บหนักน่าดูครับผม เป็นตัวที่ทำ damage ได้สูงที่สุดในบรรดา Wyvern ทั้งหมดครับผม ซึ่งเรามี trick ดีๆมาสอนนะผม ครับผมสำหรับวันนี้ที่จะพาไปเก็บก็บริเวณถ้ำแร็กนาร็อกเนาะ ก็ map แร็กนาร็อกของเราก็จะเป็นบริเวณนี้ครับผม ขวาบนเนาะ ก็เป็นถ้ำยอดฮิตเลย ซึ่งระวังอย่างเดียวก็คือระวังอย่าตกละวาครับผม ซึ่งวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากผม ก็มียาครับผม ยาสำหรับกันเจ้ามังกรมองเห็นเราเวลาเราลงไปเก็บ แล้วก็มีเลือดครับผม เตรียมเตรียมเลือดเอ่อมาสักนิดหน่อยครับผม สักร้อยหนึ่งก็ยังดี แล้วก็มีแส้ครับผมในการเก็บไข่ครับผม แล้วก็น้ำอาหารแค่นั้นพอครับผม อย่างอื่นไม่ต้องมาเยอะเผื่อตายครับผม ตายเดี๋ยวลำบาก ก็บินเข้ามาก็มองหารังก่อนครับผม เอานั่นไงรังด้านล่าง น่าจะเป็นไข่ของ Wyvern สายฟ้า เวลอะไร ขอส่องดูเวลได้ไหม บางครั้งมันจะไม่เห็นนะครับผมนี่ ส่องมันจะไม่เห็นเวล บางทีเราอาจจะต้องลงไปดู ซึ่งต้องคอยระวังพ่อแม่มันครับผม ก็ เอาเซิร์ฟ ทำการ save ผม ในการลงเนี่ยถ้ามันมืดมากครับผม สำหรับใครที่มืดมากก็มีคบไฟหรืออะไรก็ดี ส่วนมากแนะนำให้มากลางวันครับผมหรืออย่างผมเนี่ย ปรับแกมมาครับผม นี่จะสว่างมากเลยสำหรับแกมมา ก็ ง่ายๆครับผมนี่เข้าไปดูเลเวลห้าสิบห้าครับผม บางครั้งถ้ามันไข่มันเกิดนานแล้วเนี่ยอาจจะดูเหมือนเลือดมันเต็มครับผมแต่ถ้าเราเก็บมาเนี่ยมันอาจจะเน่าหรือเสียหายได้ทันทีครับผมเพราะว่าบางครั้งมันเกิดในรังเนี่ยนานแล้ว ก็ ถ้าใครรีบครับผมใช้แส้เก็บ นี่เนาะ ใช้แส้เก็บหรือถ้าใครไม่รีบก็ยืนมองเลเวลก่อนแล้วก็ ถ้าเก็บแล้วพ่อแม่มันอาจจะมาได้ผม เราก็เก็บไปเลย นี่ครับผม แค่นี้ ถ้าบางทีเนี่ยเลือดหลอดสีเขียวเนี่ย อาจจะอาจจะ หมดครับผมเวลาเราเก็บมาเนี่ยมันอาจจะเน่าได้ทันทีแต่นี่เหมือนจะเกิดใหม่ครับผม น่าจะ อีกหลายวันอยู่ประมาณห้าวันกว่าครับผม ก็มองดูพ่อแม่มันดีๆครับผม นี่ ถ้าพ่อแม่มันไม่มีแบบนี้ก็ง่ายหน่อยครับผม ก็พยายามมองหาไว้นั่นไงมาแล้วครับผม ไปครับ เอ่อหลบ ทริคก็คือใช้เจ้านี่แหละครับผมกิฟฟินบินขึ้นด้านบนครับผม มองก็กดตัวคีย์ครับผมมองว่ามันตามเรามาไหมก็ยังไม่ตามก็รอหน่อยแล้วก็บินขึ้นไปให้สูงที่สุดครับผมนี่ ไปจนแบบชนอ่าชนขอบแมปแล้วครับผม มันตามมาแล้ว เห็นไหมครับเนี่ย ตามมาแล้วพอชนแล้วปุ๊บ เราดิ่งหัวลงเลยครับนี่ ดิ่งลงไปเลย เพื่อมันจะได้ไม่ตามเราผม เป็นการหลบหนีที่แบบไวที่สุด นี่ โอ้ยมันยังตามอยู่ครับเพราะว่ามันหลายตัว เอาใหม่ครับผม รอใหม่ พยายามมองดูครับผม พยายามให้มันรวมกลุ่มกันก่อน เหมือนเมื่อกี้ตัวสีเขียวเอ่อมังกรพิษมัน จะ อยู่ช้าไปหน่อย พยายามบินล่อมันขึ้นไปด้านบนก่อน เมื่อกี้ไม่ได้ผล นี่เดี๋ยวรอ รอมันขึ้นมาพร้อมกันก่อน พยายามบินให้สูงที่สุดครับผม เอาแบบให้ติดขอบแมปไปเลย นี่มันมาแล้วครับผม บินลงครับ นี่ อย่าเผลอไปกดโดนตัว อี ครับผม ดิ่งลงมาเลยให้ต่ำที่สุด เพื่อหลบหนีมันมันจะได้ไม่ตามเรานั่น เหลือกี่ตัวนี่เหลือตัวเดียวแล้วครับผม เป็นทริคง่ายๆในการหลบหนีครับผม เพราะว่าเราเนี่ยสู้มันไม่ได้แน่นอน ก็เหลือตัวนี้ ตัวนี้น่าจะมังกรไฟป่ะ แล้วก็ให้มันตามใหม่ครับโอ้ยสายฟ้าครับ โอ้ยเลือดลดรัวๆ โอ้ย เป็นสายฟ้าเนาะ นี่แหละครับความโหดร้ายของสายฟ้าก็คือ พ่นทีแรงมาก ไปเรื่อยๆครับผมขึ้นไปให้สุด ขึ้นไปให้ชนเลยครับผมถ้าจะให้ดีให้มันชนขอบแมปด้านบนเลย ดู stamina ตัวเองด้วยครับผมชนแล้วครับผม ดิ่งครับ ดิ่ง ดิ่งเลยนี่ การหนีที่รวดเร็วที่สุดครับผม ดิ่งลงมาให้ถึงพื้นเลยก็ได้ครับผมนี่ แค่นี้ครับผม เออมันอยู่ไหนเนี่ย ไม่น่าจะตามมาแล้วไม่เห็นแล้วครับผมนี่หายไปแล้ว กดตัว K นะครับผมกดตัว K ในการมองดูด้านหลังเนี่ย สามารถใช้ในการถ่ายภาพก็ได้ ตัว K เนาะ นี่หายไปแล้วแค่แค่นี้ครับผม เป็นทริคดีๆ ในการหลบหนีพวก wyvern ต่างๆก็ระมัดระวังอย่างเดียวก็คือ stamina ในการ ที่ใช้เจ้ากิฟฟินเนี่ย นี่อีกตัวมาแล้วครับ ตัวนี้น่าจะเป็นสายฟ้า เดี๋ยวเราค่อยลงไปครับผมเราไปเก็บไข่แถวนี้ก่อน คือระมัดระวังที่ สิ่งที่ดีที่สุดก็คืออย่าให้มันเห็นครับผมถ้าเห็นก็ต้องทำ แบบเมื่อกี้ครับผมเป็นการหลบหนีที่เร็วที่สุดนี่เห็นไหมครับ มองดูก่อนครับก่อนจะเก็บ เอ่อ ระมัดระวัง แล้วก็การกระโดดลงระวังอย่างเดียวครับผมระวังตก นี่เอาไปก่อนครับผม ได้ไม่ได้ไงเก็บไปก่อน เผื่ออาจจะได้ใช้ มาแล้วครับ มันมาแล้วไปเร็วเข้า พยายามบินหนีครับผม มากี่ตัว มาสองตัวครับผม พยายามบินหนีก่อน ลากมันออกจากรังครับผม พอมัน โดนเราเนี่ยอาจจะ กัดตายได้ครับผมสองสามตัวโดนโดนมันลุมเนี่ย นี่ตามมา เดี๋ยวเราค่อยหลบอีกทีหนึ่ง ไปครับ ลง โอ้ยสายฟ้า นี่ครับผม ตามมาไหม ยังตามมาอยู่ เพราะว่ามีอีกตัวที่เห็นเราครับผม มันมีอีกตัวหนึ่งที่เห็นเรา หลบไปครับ บางทีมัน มันสปอนเยอะมากครับผม เราต้องใช้ทริคนี้ ในการหลบหลีกมัน พยายามให้มันบินให้ติดขอบแมปด้านบนเลยครับผมนี่ มาแล้วครับ ให้มันบินสูงๆไว้ก่อน ดิ่งครับ เข้าป่าไปเลย จะได้ไม่เห็นเรา โอ๊ย รอดไหม เนี่ยครับเป็นวิธีที่เร็วที่สุดละ แต่ก็ไม่รอด ยังตามอยู่ครับ พยายามดู stamina ตัวเองด้วยนะ อาจตายได้นะ แต่ตรงนี้หนาวเราใส่ชุดกันร้อนมา เดี๋ยวต้องหนีกัน เลือดลดรัวๆเลย ไปครับ พยายามดูเลือดตัวเองด้วยนะ บางทีโดนช็อตโดนอะไรบางทีมันโดนคนขี่ด้วย มีตามมาอีกไหม ยังคงตามมาอยู่ครับ โอ้โห อะไรนักหนานี่ ไป หลบหลบก่อนครับ กริฟฟินเนี่ยถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นที่ดีมากๆเนาะ สำหรับผู้เล่นใหม่ที่ ต้องการ นก แล้ว อาจนกอาจจะช้าเกินไปครับผมกริฟฟินเนี่ย ถือว่าเร็วสุดแล้วในการวิ่ง ในการหลบหนีนะไม่ใช่การวิ่ง ถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นสำหรับท่านที่เล่นใหม่ๆเนี่ยน้องๆที่เล่นใหม่ๆเนี่ยดีมากครับผม นี่ ครับผม บางทีเราเห็นอาจจะเห็นแต่รังเปล่าๆผมต้องบินเข้ามาใกล้ๆก่อนเนาะ นี่ผมก็บินสำรวจรอบๆก่อน เอ่อมองดู ดีๆครับผม เราค่อยลงไปเก็บเนาะ เก็บได้หินอีกเอาไป ได้หนึ่งฟองครับผม มาแล้วครับ มันมาแล้ว สายฟ้าหรือเปล่า หลบก่อนครับผม พยายามหลบก่อน ดูครับตามมาแล้ว สองตัว สามตัว พยายามบินหลบหนีก่อนครับไม่งั้นก็ลากให้มันออกจากรัง เพื่อลดประชากรตัวพ่อแม่มันในรังก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไม่รอดไข่ก็จะไม่เหลือผมถ้าเกิดตาย ถ้าตกในลาวาเนี่ยจบเลยครับผม ถ้าตกด้านนอกยังพอพอเก็บศพได้ครับผมมาแล้วครับผมสายฟ้า ไปครับ หลบก่อน ไป ตามมาไหม ดูก่อนครับเดี๋ยวมองก่อนนี่ ไปครับ อย่าลืมดู stamina ด้วยครับผม กริฟฟินบางตัว stamina น้อยผมต้อง เลือกจับตัวดีๆหน่อยนี่เมื่อกี้ก็ได้มา เลเวลเก้าสิบห้าครับผม เอ๊ะวันนี้ทำไมมีแต่สายฟ้าเลยเนี่ย น่าจะมีพิษกับ ตัวอื่นด้วย แต่ก็ดีครับผมสายฟ้าก็ถือว่าแรงมาก ไปครับไปดูอีกรอบ นั่นแม่มันอีกตัวครับผม พยายามบินเข้าไปใกล้ๆก่อนครับนี่เห็นไหมมันจะไม่เห็นไข่นะถ้าอยู่ระยะไกลนี่เกิดแล้ว ไปดูก่อน ดูก่อนครับ มันมืดผมต้องเปิดเอ่อแกมมาช่วยเวลาลง ไปครับ เก็บก่อนครับ เก็บก่อน แล้วรีบหนี รีบโกย เดี๋ยวพ่อแม่มันตามมาแน่นอน มองดูครับผม นั่น มาแล้วหนึ่งตัว กด เค ครับผม นี่ หลบก่อน หลบก่อน ต้องลากมันออกจากรังครับผม ถ้ามันไม่ตาย ส่วนมากพ่อแม่มันจะไม่สปอนใหม่เนาะ เราต้องลากออกแบบนี้แล้วครับ ถ้า ถ้ามันไม่ตายเนี่ย ในรังจะไม่สปอนตัวใหม่เนาะ แต่ถ้าเราฆ่ามันตายมันจะสปอนตัวใหม่เกิด ซึ่งทำให้เราเนี่ยต้องลำบากในการลากใหม่ ถ้าทำแบบนี้มันจะเกิดค่อนข้างช้าผม เพราะบางทีมันอาจจะติดเหมือนติดบั๊ก หาเราไม่เจอมันก็จะค้างอยู่บนบนฟ้าแบบนี้ มาหรือยัง มาแล้ว ดิ่งครับผม ไป โอ้โห แรงมากครับผม สายฟ้า ไปครับ ไป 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 ตามมาไหม ดูก่อนครับ ดู ดูก่อน ยังตามครับผม ไปครับ ลงไปในรังเลย ทีนี้ น่าจะหายไปแล้วแหละ หายไปยัง ถ้ามันหาเราไม่เจอมันก็จะไม่ตามแล้วครับผม นี่ ไปเก็บฟองนี้ ครับ เก็บ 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 รีบเก็บ รีบโกย นี่วันนี้มีแต่สายฟ้าล้วนๆครับผม ก็ ก็ดี จะได้เอาไปผสมพันธุ์ด้วยครับผม ไม่ได้ตัวอื่นก็ได้สายฟ้ามาก็ถือว่าใช้ได้ครับผม นี่รังเก่าเรายังไม่เกิดเนาะ บางทีอาจจะนานครับผม กว่าจะ รีอีกที กว่าจะเกิด ไปครับ เดี๋ยวเราจะ พากลับไปดูว่าได้เวลอะไรบ้างครับผม อาจจะได้ status ดีๆ เดี๋ยวไปไปดู status ที่บ้านกันครับผม ครับผม เราก็เก็บมาได้ทั้งหมดห้าฟองนะ ก็ดูครับ เพศผู้ทั้งหมด โอ้โห แม่เจ้า อะไรจะขนาดนั้น ก็สำหรับฟองแรกครับผม ก็เป็นเลเวลเก้าสิบห้าเนาะ ก็ฟองที่สองก็ อย่างเก้าสิบห้าเช่นเดิมครับผม ก็ อันนี้ก็ยังเก้าสิบห้าอยู่ครับผม อันนี้เลเวลยี่สิบ อ่ายี่สิบนี่ รู้สึกว่า จะไม่มีประโยชน์เลย ส่วนฟองนี้เลเวลห้าสิบห้า น่าจะเป็นฟองแรกที่เราเก็บเลย ก็ ในการใช้เครื่องฟักไข่ข้อดีก็คือ เราสามารถปรับอุณหภูมิได้ครับผม นี่ อันนี้น่าจะต้องการประมาณ แปดสิบหรือเปล่า นี่ครับผม แปดสิบห้า เห็นไหม อ่า ขีดสีเขียวอยู่กับตรง ตรง ตรงกลางครับผม กับเส้นสีเขียวเนาะ ทำให้เราสามารถฟักไข่ได้เร็วขึ้น ก็อันนี้ก็คูณสามครับผมคูณสามก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆชั่วโมงยี่สิบนาที ก็เครื่องฟักไข่นี้ก็เรียนรู้ได้ที่ Lost Island เนาะ ก็ท่านไหนที่ยังไม่รู้ก็ สามารถกดดูที่ Engram ได้ผมนี่ของ Genesis สองเนาะ สามารถเรียนรู้ Engram ได้ที่ Genesis สองครับผมแล้วก็ Lost Island เนาะเป็น ดี แอล ซี ตัวฟรี สามารถไปเรียนรู้ได้ครับผมที่นั่น ก็จะเป็นเวลแปดสิบเก้าครับผมในการที่จะ ผลิตเครื่องฟักไข่นะก็ดีกว่าใช้แอร์ครับผม แอร์เนี่ยก็คือถ้าเกิดครบเวลาแล้วมันจะฟักออกมาโดยอัตโนมัติหรือ หรือการใช้คบไฟต่างๆเนี่ยอย่างใช้คบไฟใช้ทอร์ชเนี่ยก็คือจะ เราต้องมายืนเฝ้าผมไม่งั้นเราก็ต้องคอยเติมเชื้อเพลิงต่างๆ เพื่อเพื่อที่จะจะให้มันฟักเนาะแต่เครื่องฟักไข่เนี่ย เราสามารถทิ้งไว้เลยครับผม เอาไข่ใส่แล้วก็ตั้งอุณหภูมิให้มันได้ที่ก็จะจะเร็วขึ้น ง่ายขึ้นสะดวกพอมัน ขีดสีฟ้าครับผมที่ มีเขียนว่าระยะฟักไข่เนาะ ก็ถึงศูนย์เมื่อไหร่ก็สามารถ เราสามารถกดออกมาได้เลยมันก็จะออกมาเป็นตัวให้เราแหละ ครับผมแล้วอีกอย่าง ในการเอ่อเลือก ไข่ครับผม ช่าง ใครที่ชอบแบบ เอ่อ damage เยอะๆ stamina เยอะๆเนี่ยเครื่องฟักไข่ก็จะมีบอกครับผม อย่างตัวนี้ก็จะเป็น ไข่เวลเก้าสิบห้าครับผม เก้าสิบห้าเลือดสิบสาม stamina สิบสองแล้วก็ damage สิบสองเนาะ ก็เราเน้นแค่สามอย่างนี้ก็ เพียงพอแล้วผมสำหรับการใช้ ใช้งานมันเนาะ อย่างอันนี้นี่ครับผมตัวนี้จะเป็น stamina สิบสี่นะ ก็ถือว่าใช้ได้ครับผมสำหรับ ตัวแรก นี่ครับผมตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลยครับผมนี่ เลือดสิบหก stamina สิบเจ็ดแต่ damage น้อยไปหน่อยครับ damage แค่สิบก็ แล้วแต่ครับว่าจะเอาตัวไหนมาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็แล้วแต่เราเลือกผม แล้วก็ถ้าจะให้ดีก็พยายามหาไข่เวลสูงๆครับผม ก็จะทำให้เรา ได้ไข่ที่ดีขึ้นครับผม ก็ในการหาไข่ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ง่ายดี เอ่อ ถ้าใคร ใครต้องการแบบ เก็บ เยอะๆครับผม ก็ Ragnarok เนี่ยถือว่าได้เวลเวลดีที่สุดแล้ว แต่เป็น map Ragnarok เนี่ย แล้วก็ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะพาไปหาไข่ Ice Wyvern ด้วยเนาะไข่มังกรน้ำแข็งเนาะ map นี้น่าจะอยู่บริเวณเอ่อด้านบนหรือเปล่า น่าจะอยู่ด้านบนมั้ง ด้านบนเอ่อ โซนหนาวครับผมอาจจะอยู่ อยู่กลางๆประมาณ สี่สิบหกสิบครับผม ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าไม่เคยไปหาแต่แต่ไปดูในวิกิแล้วมันน่าจะมีเกิดครับผม ก็อาจจะ อาจจะเจอหรืออาจจะไม่เจอครับผม ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันสำหรับใครที่มีข้อมูลก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้ด้วยครับผม ครับผม สำหรับวันนี้ในการหาไข่ ไวเวิร์นครับผมก็วันนี้ได้แค่สายฟ้า เดี๋ยวผมจะไปหานอกรอบมาสำหรับฟักอีกทีนึงครับผม ก็เป็นทริคดีๆในการ ให้เพื่อนๆน้องๆครับผม ใครที่ อาจจะเคยหาแล้วแต่ลำบากในการเก็บไข่ครับผม ก็ลองนำทริคดีๆแบบนี้ไปใช้กันได้ครับผม ครับยังไงก็ฝาก ไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปด้วยด้วยนะครับผม เพราะบางทีติดงานติดภาระก็อาจจะมาช้าหน่อยครับผม ซึ่งคลิปนี้ก็กว่าจะคลอดได้ก็นานน่าดูครับผม ครับยังไงก็ ฝากไว้อีกสักคลิป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ